สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะปาจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถรุ่นนะคะ Speed X Series นะคะจะเป็นแคปค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆเลยค่ะ นี่เลย ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ 728,000 บาทค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกัน2สีเลยนะคะ มาดูกระจังหน้าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะ จะมีโลโก้ Isuzu นะคะ จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ มาพร้อมนะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยสีแดงเลือดหมูนะคะนี่เลย ค่ะ และมาพร้อมลายสติกเกอร์คาดตรงกลางนะคะ ไฟนะคะโปรเจคเตอร์ LED นะคะ และมีพร้อมไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างค่ะ ชุดสำหรับคันนี้นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ก็จัดเต็มไปด้วยสเกิร์ตรอบคันค่ะ ส่วนลูกค้าเคสนี้นะคะ เลือกสเปคฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์ม เซรามิกค่ะ สีดำนะคะ ด้านหน้า 60% และรอบคัน 80% ค่ะ จะดูเข้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูรถรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับการแต่งแม็กของลูกค้าเคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ จะเลือกเป็นแม็กเวล แม็ก S1 RS นะคะ สีทองค่ะ ใส่ยางคัสโนนะคะ ด้านหน้า 245 ค่ะ ด้านหลัง 275 ค่ะ ของแถมนะคะจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะนี่เลย สเปคการจัดทรงนะคะ ก็จะโหลดหน้า 2 หลัง 3 ค่ะ ส่วนลูกค้าเคสนี้นะคะ ก็จะเลือกใส่แก๊ปหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นลาย Kevlar ค่ะนี่เลย เห็นไหมเอ่ย พอใส่ออกมาแล้วดูดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสเปคนี้ถ้าจะใส่แก๊ปหลังยังไงแจ้งปาล่วงหน้าเลยนะคะ มาพร้อมใส่ท่อปลายไดค่ะ แบบไม่เทิร์นนะคะ ลูกค้าบอกขอเอาเพลากลับไปด้วย เอ้ยขอเอาแคทกลับไปด้วยค่ะ นี่ ใส่เพลาด้านล่างใส่เป็นท่อปลายไดค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่านะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูฟังเสียงสตาร์ทก่อน ก็ถ้าใส่เป็นปลายไดนะคะ มีตัวพับก็จะเสียง soft ๆลงมาหน่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวลองมาฟังเสียงตอนเบิ้ลเครื่องนะคะ มาชมภายในกันบ้างดีกว่านะคะภายในนะคะของรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถ จะเปิดแคปได้นะคะกว้างถึง 90 องศาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็มี ฟังก์ชันตรงหน้าปัดพวงมาลัยแล้วนะคะ และมาพร้อมหน้าจอ 7 นิ้วค่ะ มากับตัวรถเลยนะคะ สำหรับเคสนี้ปาติดตั้งกล้องหน้าให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเบาะด้านหน้านะคะนี่เลย ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงค่ะ มีลาย X ตรงข้างบนหัวนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ จะแต่งสเปคแม็กแบบไหนนะคะ จะทรงแบบไหนนะคะ ทักหาปาได้เลยนะคะปาพร้อมให้บริการนะคะ ทุกคำปรึกษาเลยค่ะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าทักบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ รับสายตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ